อันนี้ให้ดูบรรยากาศงานนะครับ Blockchain Thailand Genesis ปี 2022 นะครับ ผมกับอาจารย์บิ๊กแล้วก็พี่สนก็มา งานนี้ด้วยพร้อมกันนะครับวันนี้ ถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในงาน ก็มีหลายๆค่ายมานะครับ จากต่างประเทศก็มีค่ายตัวคอย98นะที่มาจากเวียดนามนะครับ เขาก็มีกิจกรรม ให้เล่นกันเยอะเหมือนกัน งานวันนี้ก็วันสุดท้ายนะครับมีงานมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่ก็น้องแนน ก็มีเพื่อนๆมาถ่ายรูปกันนะครับ โอเคคงให้ดูบรรยากาศงานแค่นี้ก่อนนะครับ